ทุกปัญหาไม่ว่าใครในโลกนี้ นะ ใครมีทุกข์ใครมีปัญหากันใครมีเรื่องอะไร ต้องรู้จัก เอาธรรมะ ยกมาพูดด้วยเหตุด้วยผล นี่สำคัญมากๆนะเรียกว่าเป็นผู้มีธรรมะ ยกเรื่องมาพูดกันด้วยเหตุด้วยผล พอพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้ว มันไม่ได้ผล ก็ต้องยกมาตัดมาปลงมาวาง เนี่ยสำคัญมากๆในตรงนี้ ถ้า ไม่ยกมาตัดมาปลงมาวาง ก็ถือว่าเป็นทุกข์เป็นวิบากเป็นกรรมของบุคคลคนนั้นไป ยกเว้นเป็นเช่นว่า ลูกทุกข์ แม่ทุกข์เพราะลูก ถ้าพูดกันด้วยเหตุด้วยผลแล้ว นะ ไม่ยกมาตัดมาปลงมาวาง นะ ก็ถือเป็นวิบากกรรมของแม่ไป นะ ถ้าลูกทุกข์เพราะแม่ก็เช่นเดียวกัน ลูกก็ต้องพูดด้วยเหตุด้วยผลพูดแล้วไม่ได้ผลก็ต้องตัดต้องปลงต้องวางถ้าไม่ตัดไม่ปลงไม่วางก็ถือเป็นวิบากกรรมของลูกไป นี่ เรียกว่า กินข้าวแทนกันไม่ได้